กว้าง <coughs> หัวใจลมปัดโบกนี่มาโยกสะบัด
เพราะว่าปัดโบกแล้วมาโยกสะบัด
ดึกจะงัดแล้วแม่หน้าแม่หน้า
ไม่บอกน้องก็โยกสะบัดดึกจะงัดแล้วแม่หน้าแม่หน้า
ก็นายกประยุทธ์สมควรยุบสภา
ฮ่าบึดจิ้ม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  ติจิ้ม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 
ตบตายจริง
ไอ้ไรไอ้แก้ว
ไอ้ไรมึงจริงมึงจริงไอ้ไร โนล่ามันจะของเล่นนะ มีกลุ่มอ้อนะ ไม่ใช่หลังตีหวานนั้นมันนั่นใจ มันเป็นไม้หรอก การรำมโนราเมนะมันมีไล่ตวงไล่ตาในการไล่รำ เขามีตาพันหน้าแต่เป็นต้นฉบับของมโนราโบราณแต่เดี๋ยวลูกต้องจะรำตาพันหน้าให้คุณแม่แหละ <coughs> ก็มานั่งแล้วพันหน้าแม่รอยจัง นั่งแล้วพันหน้าแม่รอยจัง
ปั้นไปปลาลังมังตาโดรา
สักทีคนลาวแล้วหนุ่ยจากข้าวมานั่ง
นัวหนังโยนู หนังโยนานแล้วนี่ บิดจิ้ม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  ติจิ้มติจิ้มติ
ตบตายจริง
ไอ้ไร